ผักโขมเก็บมาจากหลังบ้าน วันนี้จะแกง นี่เลย เด็ดมาหมด เด็ดมาหมด อย่าให้เหลือ มีอันไหนก็กินอันนั้น อันนี้หอมใหญ่กับเต้าหู้ไข่ อันนี้พริกแกงเผ็ด แกงเผ็ดใต้ที่เหลือ เราจะมาเติมเครื่องนิดหน่อย เราจะมาเติมเครื่อง เติมเครื่องพริกแกง อุ๊ย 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 แหม แอบกินอะไรมานะ เมาแต่เช้าเลย อันนี้ที่ใส่ไปคือกระเทียม กระเทียม มันจะทำให้เผ็ดนะ จะได้ซดคล่องคอ แต่ก็มีพริก ได้กลิ่นพริก แค่นี้พอ ที่เหลือแล้วก็รัดไว้ใส่ตู้เย็นเหมือนเดิม ทีแรกจะเพิ่มหอมแดงไป ไม่ใส่แล้ว พอแล้ว เพราะว่าเราใส่หัวหอมใหญ่ไปแล้ว เติมกะปินิดหน่อย เติมกะปินิดหน่อย พอได้แล้ว ได้แล้ว พอแล้ว เตรียมก่อน เตรียมให้พร้อม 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 แป๊บนึง เรามาหั่นผักก่อน หั่นผักก่อน เดี๋ยวให้มันเป็นใบๆ พอเก็บผสมมา อีกนิดเดียวก็จะเป็นแม่หมูละ <laughs> เอาผัดก็ได้ แบบเนี้ย ผัดใส่ไข่ ใส่หมู แต่วันนี้จะแกง อยากซดน้ำ สดๆ เลย เก็บแล้วก็เก็บเมื่อวานแล้วก็ล้างใส่ตู้เย็นไว้ ได้แล้ว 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 นี่ไม่ต้องแล้ว เก็บ น้ำ อาจจะกินแบบซดน้ำอะนะ ถ้วยหนึ่ง รอไว้แล้ว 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 ใส่ลงไปเลย แล้วก็เอาน้ำใส่ในครกนิดนึง ล้างครก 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 ทำไปล้างไป พริกแกงอะมีอันไหนก็ใส่อันนั้นแหละ แค่ให้พอมีรสชาติ เห็นไหม ลิ้นจระเข้ <laughs> ลิ้นจระเข้ ก็จะเดือดช้านิดนึง เป็นเทฟลอน พอได้เดือดแล้วก็มันก็จะเดือด เกือบเดือดแล้ว นี่ เครื่อง นี่ ลักษณะ หั่น เหมือนกับเขาให้หมูไหม <laughs> เนี่ยผักปลอดสารพิษนะ มีอันไหนก็กินอันนั้นแหละ ปลูกเองกินเองนักเลงพอ รีบเดือดนะจ๊ะ รีบเดือดนะจ๊ะ เดือดแล้วเดือดแล้ว อยากใส่หมูอีกอะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง หาหมูในตู้เย็นก่อน ได้มาแล้ว หมู หมู จะได้มีเนื้อมีหนังหน่อย สุกี้ยังใส่ได้ทุกอย่างเลยอย่าคิดมาก <laughs> สุกี้ยังใส่ได้ทุกอย่างเลยอย่าคิดมาก พอละ เอาแบบง่ายๆ กินแบบง่ายๆ เดือดแล้วใช่ไหม เอาหอมใหญ่ใส่ลงไปก่อน จะได้หวานๆ มีอันไหนก็ใส่อันนั้นแหละ อันนี้มันเหลือไง ไอ้ทิ้งก็เสียดาย เสียดายนะ อะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลย เดี๋ยวเดือดนะ เราก็ใส่ผัก ปิดก่อน เดือดแล้ว นี่ เป็นแกงอะนะ รสชาติอะ ได้กลิ่นเครื่องแกงนิดๆ เดือดแล้วเราก็ใส่เต้าหู้ไข่ มันก็ซุปดีๆ นี่เอง แต่ว่ามันเป็นคล้ายๆ ว่ามันเป็นแกงอะนะ เป็นซุปน้ำแกง สดคล่องคอ มีรสชาติของแกง ไม่เผ็ดจัดนะ แต่มีรสชาติของพริกแกง มีรสชาติของแกง ตอกใส่ไข่ไปอีกนะ แต่พอละ เราต้องชิมก่อน ว่าเค็มไหม ชิมหน่อย ชิมหน่อย ไม่เค็ม ออกเผ็ด ไม่เป็นไร นี่ เราก็เติมน้ำปลาไป จะได้รสชาติ พอละ พอละ อย่าเค็มจัด กินหลากหลาย อย่ารสจัดอะ แกงเผ็ดใต้ก็ใส่ขมิ้นด้วย พอแล้ว พอแล้ว ขอน้ำอีกหน่อย โอ้ย นี่แหละ ได้แล้ว พอได้ซดน้ำแกง ให้คล่องคอ กินได้